โอ้ย
เบิ่งยายเฒ่านี่เฮ็ดหยังฮะ
ไง สุกแล้ว ปวดหลังปวดแล้วโอ้ยหลานนี่ก็เอิ้นใช้ย่ายย่ายอยู่เนาะ เออ มาเก็บอันนี้กับยายหน่อยเร็ว มาเร็วๆ มาเก็บ หมากแอปเปิ้ลกับยาย
แอปเปิ้ลยังได้มะเขือเทศยาย
เร็วๆ ใส่รองเท้ามา
ว้าว เฮียมา
มาเร็วๆ
แม่เอามา ที่เฮียเอามาจากไหน แม่ตอบไม่เฮงสิ
ไม่รู้ครับ
เอามาจากไหนแม่
มาเก็บ
มาเก็บ
มะเขือเทศช่วยยาย
แอปเปิ้ลกับยายหน่อยนี่
ล้าง
โอ้ยหมากนี่เน่าแล้ว
มัน
ที่มาหาเดียวก็ออก สวัสดีครับยังลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับครับเออเออสุนพยาวสุขเสริญ
นี่มาเก็บอันนี้ลูกเร็ว
โอเค ไปใกล้ๆยายนู่นเถอะมีมดนะ
จ้า
นี่นี่
ไม่ต้องไปแถวนั้นมันมีมด
นิ้วจ้ายาย
ใช่
ยายายมาเก็บมะเขือเขีย
มะเขือเทศ
เก็บเสร็จแล้วก็
มะเขือเทศหรือมะเขือถือศีล
มันไม่ดีนะยาย
มัน มีมดมีมด
มดจะกัดนะลูก
มีมดแดงทรายเด้อ
จ้า
เอาไปตำแก้วเอาไปกีแล้วก็ตำแก้วนะจ๊ะ
มากินมันมาครับ
ได้หลายไปยาย
ได้หลายแล้วเต็มเลย
นู่นนู่น
อ๋อ
มา ยายจะ
จะปวด
ยายจะ
เดี๋ยว
มาทางนี้นะแฮงๆมีมันมีมดแดงทรายนะ
เดี๋ยวใส่ ไป
มันลกหญ้าในโลกมา
ค่ะ จ้า
โอ้ยยายก็อยู่ยากและล่ะ ท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เป็นยังขึ้นยายยาย
ใหญ่ตัว มีคนไม่ลูกนะ
อ้าวบ่มีผัวคือมีลูกน้ำเขา
ไม่เป็นไร
ถอย
ค่ะ
มีลูกตัว ยายไปจับหน่อไม้
จ้า ยาย
จะบอกให้ฟังยายไปจับหน่อไม้กำลังกลมจับ จับอยู่
จ้า
อยากไผบูมาทางหลัง มาหอดแล้วมันก็แหง่ย่ายใจพุ่มไม้ กอไฟหนามเกาะออกบ่ได้มันสุกเขาสุกเขา
นี่นะ
เดี๋ยวมันก็ทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดยาย
คือบ่ฮ้องซิน่ะ
มัน
ฮะ
คือบ่ฮ้อง
ห้องจังไหนห้องก็ย่านมันหลุดเด็
โอ้ยเนาะ
มันมันยากมันดู
เกิดมันหลุดมันสิหาใช้ได้อีก ห่วยกูลูกต้นหยังเนาะ
ผู้เฒ่ามีลูกได้อบัดนี้เด้อ
X ของเจ้า
ไผสิเลี้ยงให้ยายล่ะ
บุเรียน เอาไปพอมันตัว
หาเห็นซะบ่
มันผู้ใหญ่ๆแม่บ้านบักโซกคักๆนี่ล่ะ
จื้อละ
คิดว่าบ่า ยายจะปลูกใหม่นะจ๊ะ
จ้า
เราจะเสียหญ้าออก
ไปดีจ้า
ไม่ให้เป็นผู้วานเด้อ เห็นไหม
เห็น
ดอกไม้น่ะ
ดอกไม้
โอ้ย เสียงอะไรมา
ฮะ
เอาเลยเอาเลยพอละยาย
อย่างรถ
ให้ให้ออกมา
ไปลูกไป
ยายจะปลูกดอกไม้ก่อน
มดจะกัด มดจะขบ
ไม่ดีนะยาย
ขบโปลกปกนะ
ยังโปยาย
ไม่เป็นไรจ้า
ก็ กัดที่ไหนโปที่นั่น
เอาน่ะอันนั้นมดแดงทรายด้วยน่ะออกมาออกมาตรงนั้นน่ะ
มดมันตาย
มดทราย
เดี๋ยวยายสับหญ้าเสร็จแล้ว
หืม
เอาดอกไม้หวานใส่ปลูกช่วยยายด้วย
next ของเจ้าไม่มีอ่ะ ไม่มี next ของเจ้า ไม่มี next ของเจ้าเลย ฮะ อะไร
เนี่ยบ่ได้ปลูกก็เกิด เออ
Next
อันนั้นต้นอย่างยาย
แม่ต้นอย่างยาย
ใจ
เนี่ยยายถอนแหละ กระถินเตะ
บ่
นี่อย่าง
ต้นป่าป่า
โอ้ยเนาะ ป้าป้าเกิดที่หันเตะ
กระถินมีก็มีป่าป่าคือกัน เนี่ยทางงัดทางงัดทางงัด ทางงัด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 
โอ้ยจะมันอารมณ์ดีเนาะ
เสร็จแล้วนะยาย
ทำอะไรหลาน
จ้า ไม่มีเน็กของเจ้า
อย่ามาโอนอัวนะหลานนะ เดี๋ยว
นี่
มดจะกัดตูด
มันไม่ดีนะยาย
อย่าถอนนะ ไม่ถอนนะ
วันแรกสุด
ต้นอะไร
เอ่อ อะไรวะ
next ของเจ้า
บ่แม่นยายถอนต้นยังถิ่มแล้วติ
ถอนตัว
เอ่ออหย่างวะ ผักตรงเตง ตั้งเหนือเขาห้องผักตรงเตงเจ้ายาย อ่าหัวสีไข่นะเจ้ายาย ยายซับให้
อ้าว
อ้าว
ว่ามันหยาค่ะ
ยายไปสับหัวสีไข่อย่างนั้น ตะไคร้นะแห้งๆ ออกมา มันมีมด โอ้ยไปสับหัวสีไข่น่ะยายปลูกใหม่
ขาดหมดแล้ว
หักหมดแล้ว
นี่แหละตาผู้เฒ่าเนาะ
ยาย
ยายขอโทษ
เฮ้ยอย่าไปเหยียบของแม่หักลูก
แม่ไม่มี next ของเจ้า
โอ้ย เฒ่ามาแล้ว
ไม่ต้องมาแม่ ผีหลอกเลย
น้ำก็ดอก หมากก็เริ่มเอามาเคี่ยว เฒ่าแก่มาแล้ว
ปลูก
หูตา
นี่ยาย อยู่ในถุงหั่นน่ะดอกไม้น่ะ ว่านเลยว่านแล้วเอาเสียมสับๆแล้วก็ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้วปุ๋ยใส่
วานถั่วที่ถั่วแดนเลยนะ
โอ้ยก็ว่านตามนานนั่นแหละว่านทั่วทิพย์มันก็ออกไปหลังคาบ้านตัว
มาเด้อ มาเด้อมาเกิด ดอกไม้เกิดในยายได้บูชาเน โอ้ยมาเกิดงามเท่ๆยายเฒ่า ได้ บูชา เกิดแท้ไรหนัง
เอาเสียมสับๆบ่ยาย
ไม่สับ เอาน้ำฉีดแล้วมันก็ลงดิน
นี่ล่ะ
ถอยไปยาย ยายแกน้ำฉีดนะถอยไป โอ้ยเป็นน้ำผู้เดียวดิ
คือเป็นซั่นล่ะยาย
ละ ยายจะหดหน้ามาเจ้าเจ้าเกิดมาไวๆนะ ไม่ได้ดูอยู่บ้านเลยไม่ได้ดูแล
นายประกาศได้บ่ว่านบ่
ต้องมาทำหนานใหม่ก่อน
อ๋อ ดูมะเขือเทศเหรอ โอ๊ย โอ้ได้หลายขนาดเนาะ ลูกแง่ขนาดเลย
ไปตำแก้วเด้อพี่น้องเด้อไปจีจังหน่อย จีแล้วก็มา จีบักพริกใส่กันตำใส่กันบัด โอ้ยปลาแดกตอนฉีกบัด